ก็เจริญพรขอความเจริญในธรรมมีแก่ท่านทั้งหลายวันนี้มาบูชา พระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันณที่สุพรรณเจดีย์เฉลิมพระเกียรติ อันนี้ก็ใช้ เสียงตามสายในการโทรศัพท์ พูดคุยกับพวกเราทั้งหลาย ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายตั้งใจ นอบน้อมบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัน ระลึกถึง พระจริยาคุณพระสรีระคุณพระคุณคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงบำเพ็ญมาอย่างยาวนานในสังสารวัฏ บัดนี้พระองค์ก็ปรินิพพานและพระธาตุของพระองค์ก็อยู่มาอย่างยาวนาน สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว เดือนสิบ จะทำการละทานในการทอดกฐินกัน เราได้เจริญกุศลกันมาอย่างต่อเนื่อง รักด้วยความเคารพอย่างยิ่ง เราทำ ต่อและต่อเนื่องโดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย ทั้งหมดเหล่านี้ก็ต้องการขวนขวายในการเจริญกุศลเดินตามรอยบาทพระศาสดา พระพุทธเจ้า มีศรัทธาเชื่อมั่นปัญญาตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณเป็นผู้มีสรณะปรัชญ์ตั้งมั่นในศีล เพื่อจะยังปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิ และก็ยถาภูตญาณทัศนะ ฟังธรรมสาธยายธรรม ไม่ละเว้นในการทรงจำพระธรรมคำสอนของพระเจ้าและทำความเข้าใจในพระธรรมคำสอนของพระเจ้าให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ละเว้นในการใคร่ครวญดึงข้อมูลคำสอนของพระเจ้า ไม่ละเว้นในการประพฤติธรรมให้ถูกหลัก คือประพฤติธรรมตามสมควรแก่โลกุตตรธรรม อันได้แก่การมั่นคงในสรณคมตั้งมั่นในศีลอบรมจิตและเจริญปัญญาให้ติดต่อและต่อเนื่อง เพื่อบูชาการตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้าความเป็นธรรมดีของพระธรรมและการประพฤติปฏิบัติดีของหมู่อริยสงฆ์ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเมื่อมาบูชาพระพุทธเจ้าเนี่ยมอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรมมอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ เครื่องสักการะทั้งหลายที่น้อมมาสักการะมาบูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณสุพรรณเจดีย์เฉลิมพระเกียรติ มองไปที่พระบรมสารีริกธาตุแล้วเกิดความสุขเกิดความสงบและเกิดความร่มเย็นอย่างมาก พระบารมีของพระสัมมาที่อยู่ในฐานะแห่งพระธรรมวินัยยังแผ่ปกคลุมกระแสชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายอย่างติดต่อและต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นหลักในการดำเนินชีวิต กระแสชีวิตนี้ดำเนินไปตามพระธรรมวินัยอย่างติดต่อและต่อเนื่อง จะไม่ปล่อยให้บาปอกุศลกรรมอันชั่วร้ายทั้งหลายเข้ามาแทรกซึมในกระแสชีวิต ทุกครั้งนอบน้อมบูชาพระพุทธเจ้าด้วยความรักด้วยความเคารพอย่างยิ่ง วัตถุประสงค์เพื่อต้องการขัดเกลาตนเองให้พ้นจากชาติทุกข์ชราทุกข์พยาธิทุกข์มรณะยิ่งขึ้นไป จะไม่ให้ราคะความกำหนัดโทสะความโกรธและโมหะความมืดบอดเข้ามากุ้มรุมในกระแสชีวิต จะทำพฤติกรรมตนเองให้สะอาดหมดจดจิตใจตนเองให้สะอาดหมดจดทัศนะความเห็นให้สะอาดหมดจด พฤติกรรมทางกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมนั้นจะเป็นกรรม ที่ไม่ดำไม่ขาวมีวิบากที่ไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม จะประกอบกระแสชีวิตนี้ให้ดำเนินไปตามสติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปด จะยังโพธิปักขิยธรรมให้ตั้งขึ้นในกระแสชีวิต ดำเนินไปอย่างติดต่อและต่อเนื่องในการ บูชาการตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้าความเป็นธรรมดีของพระธรรมและการประพฤติปฏิบัติดีของหมู่อริยสงฆ์ เชื่อมั่นว่าพระพุทธเจ้าดีจริงพระธรรมดีจริงพระอริยสงฆ์ดีจริงความฟุ้งซ่านรำคาญใจออกไปแล้วก็มีความตั้งมั่นในพุทธคุณอย่างแท้จริง และมีความสุขใจทุกครั้ง ที่ได้มาเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเพียรพยายามในการที่เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทุกวันไม่ว่างเว้น ปรารถนาที่จะให้กระแสชีวิตนี้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระรัตนตรัยให้ได้ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยให้ได้ ก็น้อมบูชาพระพุทธเจ้าในการที่จะประพฤติปฏิบัติอย่าง อย่างยิ่งเช่นนี้ อุปัทวะอันตรายข้าศึกศัตรูทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้า โดยอานุภาพแห่งพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ยิ่งใหญ่ที่ข้าพเจ้ามีความนอบน้อมอย่างยิ่ง เช่นนี้นี้ ในการขวนขวายในการบูชาพระพุทธเจ้านั้นข้าพเจ้าทำอย่างติดต่อและต่อเนื่องและในการนอบน้อมบูชาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความรักเคารพในพระศาสดาอย่างยิ่งยวด พุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาสิกขาคารวตาสมาธิคารวตาอัปปมาทคารวตาปฏิสันถาคารวตาต้องชัด ต้องชัดในปฏิสันถาน อามิสปฏิสันถานและธรรมปฏิสันถาน ถามว่าอามิสปฏิสันถานกับธรรมปฏิสันถานมาจากอะไรมาจากความไม่ประมาทความไม่ประมาทมาจากสมาธิสมาธิมาจากการดำเนินไปตาม สิกขาสามการดำเนินไปตามสิกขาสามได้เพราะเข้าถึงพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ งั้นเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์ เป็นปัจจัยต่อการให้เกื้อกูลต่อการดำเนินไป มองมุมไหนก็เห็นพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โลดแล่นในกระแสชีวิตของข้าพเจ้าของท่านทั้งหลายอย่างต่อเนื่อง นั้นท่านทั้งหลายจงสมาทานมีความมุ่งมั่นมีความตั้งมั่นอย่างยิ่ง ในการนอบน้อมบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความเป็นธรรมดีของพระธรรมและการประพฤติปฏิบัติดีของหมู่อริยสงฆ์ จึงต้องมีความแข็งแรงและก็มั่นคงทางด้านจิตใจทางด้านปัญญาทางด้านความเจตนาอย่างยิ่ง ถ้าไม่ขวนขวายในการเจริญกุศลอย่างนี้การเข้าถึงพระรัตนตรัยก็จะไม่ชัดอย่างนี้เป็นต้น นั้นเราท่านทั้งหลายต้องขวนขวายต้องบูชาต้องนอบน้อม ต้องกระทำอย่างติดต่อและต่อเนื่อง เราขึ้นมาที่พุทธเจดีย์สุวรรณเจดีย์เฉลิมพระเกียรติในชั้นที่สามบรรยากาศดีมาก เข้าในใต้ปลายสนใต้ปลายพระเจ้า ได้ขวนขวายในการอุปถากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกวัน ฉะนั้นบุคคลที่อุปถากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงไม่ต้องกลัวอะไร อย่ากลัวความลำบากเลย กุศลที่เกิดขึ้นจากบูชาบุคคลที่ควรบูชา นับถือบุคคลที่ควรนับถือเคารพบุคคลที่เคารพปฏิบัติตามคำสอนของบุคคลที่ควรอย่างยิ่งเป็นมงคลอันสูงสุด กรรมมันงดงามอย่างนี้ที่ไปกระทบศีลคุณสมาธิคุณปัญญาคุณวิมุตติคุณวิมุตติญาณทัศนคุณ พระคุณทั้งหมดนี้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่เคยดับไปเลยแม้แต่น้อย ยังพร้อมที่จะให้หมู่สัตว์ทั้งหลายเข้าถึงคุณเหล่านั้น รัตนะทั้งหลายคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะเป็นรัตเลยแต่เรามาทำศีลสาระสมาธิสาระปัญญาสาระ เพื่อวิมุตติสาระและวิมุตติญาณทัศนสาระให้ตั้งขึ้น ฉะนั้นท่านทั้งหลาย ขวนขวายในการนอบน้อมบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความรักด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ท่านทั้งหลายจงชำระกายให้สะอาดชำระวจีกรรมให้สะอาดชำระมโนกรรมให้สะอาด อย่างกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตตั้งขึ้น เป็นการนอบน้อมบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความรักด้วยความเคารพอย่างแท้จริง บุญที่เกิดขึ้นจากการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุก อย่างนี้เป็นความละเอียดอ่อนประณีตวิจิตรบรรจงมาก ทุกครั้งที่เราตั้งกุศลเจตนาที่เป็นไปกับศรัทธาเป็นไปกับความเพียรเป็นไปกับสติสมาธิและปัญญา ที่การกระทำของข้าพเจ้าที่กระทำอย่างยิ่งยวดมีสัจจะพูดจริงทำจริงและจริงใจ ในการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กุศลที่เกิดขึ้นทั้งหมดข้าพเจ้าก็น้อมอุทิศ ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่เลือกหน้า เพราะฉะนั้นสรรพสัตว์ทั้งหลายต้องรู้เห็นการกระทำของข้าพเจ้า เทพเทวดาทั้งหลายรู้เห็นการกระทำ ข้าพเจ้าไม่เคยละเว้นจากข้อวัดปฏิบัติตามแบบอย่างของอริยชน ในการบูชาพระพุทธเจ้า บูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ บูชาพระบรมสารีริกธาตุ ประพฤติธรรมตามสมควรแก่โลกุตตรธรรม เป็นธรรมานุธรรมปฏิปทาอย่างแท้จริง แต่ในขณะเดียวกันกุศลที่เกิดขึ้นเนี่ยข้าพเจ้าก็ไม่เอาไว้กับตนเองอย่างเดียว แผ่ส่วนกุศลเหล่านั้น อุทิศส่วนกุศลเหล่านั้น กุศลความดีเหล่านั้น ปรารถนาท่านทั้งหลายอนุโมทนา ไม่เคยขาดเลย กระทำทุกวันติดต่อและต่อเนื่อง ลมหายใจมีอยู่ตราบใดก็จะทำอยู่ตราบนั้น ไม่จะเดินไม่ไหว ก็จะเปล่งวาจาในการนอบน้อมบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะประนมมือในการนอบน้อมบูชาพระเจ้า จะเอาอัตภาพร่างกายทั้งหมดนอบน้อมบูชาพระเจ้า แม้กระแสชีวิตไม่สามารถขยับเขยื้อนไหวได้ แต่ใจยังนึกได้จะใช้ใจนั่นแหละ ร้อยเรียงนำเครื่องสักการะทั้งหลายบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งมั่นในคุณของพระเจ้า แล้วก็ แม้กระแสชีวิตนี้จะต้องดับไป ก็จะดับอยู่การมีพระรัตนตรัยเป็นหลักในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง <coughs> จึงไม่มีความกังวลแต่ไหนๆในการที่จะบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ พระพุทธเจ้าเป็นศาสดา รัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะอย่างแท้จริง ฉะนั้นกุศลที่เกิดขึ้นจากการบูชาพระพุทธเจ้าทั้งหมด ทั้งอามิสบูชาและธรรมบูชา ตลอดถึงทานกุศลที่ทำมา ในอัตภาพนี้ทั้งหมด โดยเฉพาะในช่วง หนึ่งเดือนเนี่ยภายในหนึ่งเดือนออกพรรษามาเนี่ย ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ถวาย วัตถุทาน อย่างมากมายให้กับวัดวารามต่างๆ ถวายปัจจัยสี่ ให้กับวัดวารามต่างๆ มากมาย เป็นหกสิบกว่าวัด และก็หน่วยงานต่างๆที่ร้องขอมา ก็ไม่ละเลย และยังต้องทำอย่างต่อเนื่อง ทำอย่างติดต่อ กุศลที่ ทุ่มเทกระทำในการบูชาตลอดถึงประทีปแสงสว่างที่ตั้งที่นอนที่นั่งเป็นต้น ที่สรุปลงถึงการให้สีเป็นทานให้เสียงเป็นทานให้กลิ่นเป็นทานให้รสเป็นทานให้โผฏฐัพพะและธรรมารมณ์เป็นทาน ข้าพเจ้าใคร่ครวญตามแบบอย่างของอริยชนมีพระบรมโพธิสัตว์เป็นต้น ในการให้ทานด้วยความรู้เข้าใจและด้วยความรักด้วยความเคารพ ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของ สถานที่ต่างๆต้นไม้ต่างๆความสะอาดต่างๆและการทำนุบำรุงปรับปรุงวัตถุภายนอกทั้งหมด สิ่งของต่างๆเหล่านั้นที่เป็นวัตถุทานทั้งหมดน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเป็นอาจาริยบูชา แด่พระรัตนตรัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพด้วยความรักอย่างแท้จริง ในขณะเดียวกันก็คืออภัยทานให้ให้วัตถุทาน ผู้จริงทำจริงจริงใจให้ความไม่หวาดระแวงนั้นให้อย่างต่อเนื่องและยังป้องกันภัยอันตรายทั้งหลายให้กับหมู่สัตว์ทั้งหลายที่มาประพฤติปฏิบัติในวัด และผู้คนงานทั้งหลายที่ไปทำงานในวัดอะไรก็แล้วแต่ ได้ให้ความปลอดภัยให้ความคุ้มครองป้องกันอันตรายทั้งหลายเหล่านี้ อย่างเต็มที่เต็มความสามารถเต็มศักยภาพนี้คือ การที่ข้าพเจ้าตั้งมั่นในการที่จะ ให้อภัยทานอย่างแท้จริง แม้ธรรมทานคือการให้ข้อมูลไม่เคยหยุดเลยเช้ากลางวันเย็น กลางคืน มีโอกาสก็ให้ธรรมทาน ให้องค์ความรู้ให้ข้อมูลบอกทานกถาศีลกถาสังฆกถากามาทีนวกถา ฉะนั้นทั้งตัววัตถุทานทั้งอภัยทานทั้งธรรมทาน ทำอย่างต่อเนื่อง ไม่หยุดเลย ทั้งวัตถุทั้งตัวอภัยทานทั้ง ขยายออกมาก็คือทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและอุเบกขาบารมี พัฒนาให้เข้มข้นขึ้นไปเป็นอุปบารมีสิบเป็นปรมัตถบารมีสิบ อย่างยวดยิ่ง เดินตามรอยบาทพระศาสดาไม่หยุดหย่อน สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่ทำทั้งหลายน้อมบุญเหล่านี้ให้กับมนุษย์เทวดาและ หมู่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่เลือกหน้า เลย ข้าพเจ้าได้ผูกมิตรยังจิตให้เกิดความเมตตารักปรารถนาดีเอื้อทอนแก่ท่านทั้งหลายแล้ว โดยเช่นสายามาดุสิตานิมมานรดีปรนิมมิสวสวัสดี ในรูปภพ ทั้งหมดเว้นอสัญญาอสัญญาข้าพเจ้าก็มีใจน้อม กรุณาและปรารถนาดีแม้อรูปภพ ไม่สามารถจะเห็นท่านได้ว่าท่านไม่มีรูปธรรม ท่านมีนามธรรมอยู่ที่เวทนาขันธ์สัญญาสังขารวิญญาณ ก็ขอให้เป็นอุปนิสัยปัจจัย เป็นปัจจัยที่เป็นที่อาศัยที่มีกำลังกระตุ้นเตือน ให้กระแสชีวิตของหมู่สัตว์เหล่านั้น โดยไม่เลือกหน้าดำเนินไปตามมรรคาของพระชินเจ้าเพื่อพ้นจากอุปสรรคภายในภายนอกอันตรายภายในอันตรายภายนอกข้าศึกภายในข้าศึกภายนอกศัตรูภายในศัตรูภายนอก ขอให้กระแสชีวิตเหล่านั้นเข้าถึงศีลสุขสมาธิสุขปัญญาสุขนี้ บูชาพระบรมสารีริกธาตุอันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่มาประดิษฐานอยู่ที่สุพรรณเจดีย์เฉลิมพระเกียรติ เมื่อข้าพเจ้าได้น้อมเครื่องสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะบูชาและด้วยธรรมบูชาคือความรู้ความเข้าใจนี้ เป็นพระธาตุส่วนเดียวในสรีระของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าก็น้อมบูชาพระธาตุอื่นๆทั้งหมดในสากลจักรวาล ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประดิษฐานเพื่อยังประโยชน์และความสุขและความสงบความร่มเย็นให้เกิดขึ้นแก่บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็น บุญอันยิ่งใหญ่ให้บรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ได้มาสักการะมาเคารพมาบูชาได้มีสุคติเป็นไปในเบื้องหน้าได้ตั้งอัธยาศัยเป็นไปเพื่อการสิ้นจากกิเลสและกองทุกข์ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอย่างแท้จริงขอพระเจ้าโปรดจำข้าพเจ้าอย่างนี้ กุศลที่เกิดขึ้นจากการบูชานี้น้อมถวาย อุทิศส่วนกุศล ให้กับสมเด็จพระบรมราชินีนาถ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวง ซึ่ง ถึงการ สิ้นพระชนม์ ใน ในเดือนนี้ ขอกระแส ชีวิตของพระองค์นั้นจงสถิตมั่นใน สุคติภพ แล้วก็ จง แผ่พระบารมีกว้างใหญ่ไพศาลในการยังคุณประโยชน์ให้เกิดขึ้น ในสังคมไทยเป็นต้นด้วย ขอให้ท่านเข้าถึงสิ่งไปปรารถนาสิ่งใดให้สมปรารถนาในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ลึกถึงหมู่คณะสงฆ์มีสมเด็จพระสังฆราชเป็นประมุข ขอพระองค์มีพระชนมายุยิ่งยืนยาวนานและก็เป็น หลักของสังฆมณฑลนำพาหมู่พระสงฆ์ประพฤติธรรมตามสมควรแก่โลกุตตรธรรม เป็นเนื้อนาบุญของพุทธบริษัทได้อย่างแท้จริง กุศลที่เกิดขึ้นนี้ขอให้เป็นปัจจัยแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายโดยไม่เลือกหน้า แต่น้อมกุศลเหล่านี้ถวายเป็นอาจาริยบูชาอุทิศส่วนกุศลให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ล่วงลับไปแล้วอยู่ในคติภพบันไดรู้เห็นการกระทำให้โมทนาส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้ ขอให้ หลวงพ่อเข้าถึงศีลสุขสมาธิสุขปัญญาสุขมรรคสุขผลสุขนิพพานสุขโดยเร็วพลัน และขอความสวัสดี ความมั่นคงในพระ รัตนตรัยขอพระสัทธรรมรักษา